สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับผม ตามที่ได้ทิ้งท้ายเอาไว้เนาะว่า เดี๋ยววันนี้เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ชายผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ คุณพี่ทองสุดวิเศษขออนุญาตนะพี่นะ ขออนุญาตพี่ทองสุดวิเศษท่านอยู่ที่สามพรานนครปฐมทางนี้เลยนะครับผมก็นี่ส่งกล่องใหญ่มาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะเป็นสายบุญที่เหนียวแน่นแล้วก็ท่านปฏิปทาไม่ใช่ปฏิปทาดิคุณพี่ทองท่านชอบทำบุญครับชอบทำบุญมากๆนะครับ กับครอบครัว แล้วก็บุญนั้นก็ส่งผลไปถึงลูกหลานเนาะลูกหลานก็ได้ดิบได้ดีด้วยบารมีของคุณพ่อแม่เรานี่แหละที่เนาะที่ทำอะไรต่างๆ ก็เพื่อลูกหลานเขานะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะพี่ทองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตได้แกะมาให้สมาชิกในช่องสะออนอุดร TV เล็กๆแห่งนี้ในศิษย์ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิมได้ชื่นใจนะได้ชื่นใจชื่นชม แล้วก็จะได้ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ บรรยากาศอาจจะขลุกขลักบ้างนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มันไม่ได้เป็นมืออาชีพแบบเขา กล้องไฟก็ตายครับไฟเดสมอเล่นะครับ โอเคนะครับ พี่เขาส่งมาให้2กล่อง ยังไม่ได้แกะเลย ตอนแรกว่าจะแกะโน่นเลยนะครับ วันนั้นแต่ขออนุญาตก่อนแกะก่อนเพื่อจะให้หลาย ๆ ท่านได้เห็นบรรยากาศ แล้วก็จะได้ร่วมอนุโมทนาสาธุกันนะครับ บุญนี้นะครับในการร่วมเป็นเจ้าภาพก็พี่เขาก็ส่งมานานแล้วนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดก็เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบตามนี้เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่าจะเป็นไงเดี๋ยวผมขอเปิดกล่อง เปิดให้ดูกันแบบนี้แหละนะครับ เมื่อเช้าก็ลงไปคลิปหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าก็ลงไปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับพระหลวงปู่ทิมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ที่หลวงปู่ท่านนั่งสมาธินะท่านก็ทำอยู่ในรูปของหลวงปู่นะไม่ค่อยมีหรอกจนกระทั่งออกมาเป็นเหรียญเหรียญก็เริ่มทำปี12เนาะ12เป็นต้นไปแล้วแต่ว่าเหรียญต้นแบบมันก่อนหน้าแล้วครับพวกที่ยังไม่มีห่วงไม่มีอะไรครับผมแกะแล้วนั่นนี่นะมีอะไรบ้างไม่รู้นั่นนะได้ยินพี่เขาได้โทรมาคุยกันว่าจะเป็นต้นเป็นอะไรเดี๋ยวเรายังไม่เห็นหน้าตาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมอ่ะเปิดมาให้สมาชิกได้เห็นกันจริงๆว่าจะ stream สด โอ้อันนี้เป็นห่อผ้าด้วยนะนี่นะ เป็นห่อผ้า เอาไว้ถวายพระคุณเจ้าครับผม นี่ครับเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของกองผ้าป่าด้วยสาธุนะพี่เด้อ เป็นผ้า น่าจะเป็นผ้าขนหนูหรือผ้า น่าจะประมาณนั้นเลยนะครับผม อย่างนี้นะครับสาธุสาธุ โอเค ในส่วนที่หนึ่ง ข้างในเป็นอะไรข้างในเป็นแบบนี้เลยสมาชิกครับผม นี่เลยนะครับโอ้โห ท่านเสียบมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นต้นมาแบบนี้เลยได้ยินพี่เขาว่าอยู่ นะครับ นะเบื้องต้น นี่นะ ดูนะครับดูพี่ชายดูผู้ใหญ่ใจดี ดูท่านทำนะ น้ำตาจะไหลนะดูนะครับรับมาจากคุณครู32คืนครูป้อม รับมาจากครูป้อม32คืนครูป้อม ครบทั้งหมด32ครับดูพี่ชาย เขาดำเนินการนะครับ ทำด้วยใจทำด้วยความ เคารพนะเชื่อมั่นในบารมีหลวงปู่ทิมทั้งนั้นเลยแล้วก็อันนี้เนี่ยท่านไปเสียบมาอีกต่างหากนั่นนี่นะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนับแล้วจะลงไว้ว่า มันเท่าไหร่แต่ว่าจะคาไว้นี่แหละนะจะคาไว้นี่แหละเพราะว่าผมจะเอาไปเสียบเป็นต้นเงิน เลยนะครับจะไม่เอาออกนะจะไม่เอาออกเดี๋ยวผมจะเสียบหาต้นเงินมาเสียบ นะเสียบเป็นต้นเงินเลยนะครับ เดี๋ยวยอดจะเท่าไหร่เดี๋ยว ขอให้เป็นอีกกล่องหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิด นะยังไม่ได้เปิด อันนี้ก็ นี่ครับยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวค่อยแกะดีกว่าไหม เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยว มันพื้นที่มันไม่ยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวจะค่อยแกะพร้อมกับ เพราะจะได้เอ่ยนามด้วยนะเดี๋ยวก่อน เอาอย่างนี้ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเดี๋ยวผมจะนับอีกทีหนึ่ง เราจะทำคลิปไว้ให้ดูเนาะ ครับ เบื้องต้นขออนุโมทนาสาธุนี่นะครับ นี่นะครับในซองที่ร่วมปัจจัยใน วัตถุมงคลที่ได้ไปทุกซองนะครับนี่อนุโมทนาสาธุนะ พี่ทองครับผม แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับคุณ ปานิสราสุดวิเศษนะครับสาธุสาธุนะครับ หรือคุณเอนะครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะครับ บารมีหลวงปู่ไปช่วยค้ำช่วยหนุนให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยนะคุณเอนะสาธุสาธุครับ ท่านต่อมาเป็น อนุโมทนากับคุณสคิดนะครับสคิดเจริญ วาเจริญวาสนุษนะครับคุณออย อนุโมทนาสาธุนะครับคุณออยนะครับผมอยู่ในนี้นะผมยังไม่ได้แกะอยู่ในนี้นะครับยังไม่ได้นั่นออกมาครับเดี๋ยวจะรวบรวมทีนะเอาตัวอย่างนี้นะครับผมอยู่ในนี้ สาธุสาธุนะครับในสายพี่ทอง เดี๋ยวเสร็จงานผ้าป่า เดี๋ยวก็น่าจะมีในส่วนท่านใดที่เป็นใหญ่ๆ หนักๆ <laughs> คือประธานใหญ่อะนะ ประธานเนาะ ประธานสายน่าจะมีอนุโมทนาไปอีก เดี๋ยวหามงคลเด็ดๆ ไปให้นะ สาธุนะครับ คุณออยเนาะ ครับ คุณกิตต่อมาครับ อนุโมทนาบุญกับคุณภัคนันท์ สังเสรีนะครับ กับครอบครัวนะครับ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เป็นไปตามที่ท่านเจตนาทุกประการนะครับ สาธุนะครับ เชิญชวนกัลยาณมิตรทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนานะครับ ร่วมทำบุญไม่ประสงค์ออกนาม สาธุครับ อนุโมทนาครับผม ท่านต่อมาครับ ท่านจิตร จตุภูมิ พ่วงพันธ์ หรือคุณเต็มนะ กับครอบครัว สาธุนะครับผม สาธุ สาธุ แล้วก็คุณกนกวรรณลี โพสานนท์ กับครอบครัวนะครับ สาธุ สาธุ คุณสมพร ศรีนวลนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ คุณสิทธิชัย เอื้องฟ้า คุณสิทธิชัย คุณเอื้องฟ้า พงสุระ ครับ อนุโมทนาสาธุเนาะ ครับ ท่านต่อไป ท่านดวงรัตน์ จันแจ่มนะครับ ดวงรัตน์ จันแจ่มครับ สาธุ สาธุ ขอให้ทุกท่านเจริญ เจริญ รุ่งเรือง รุ่งเรืองนะครับ เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ทุกท่านทุกคน อนุโมทนากับสายบุญคุณกรทรัพย์ และพลังพล พวกแก้วนะครับ สาธุครับผม อนุโมทนาบุญกับท่านบรรชัย แพงโพนทอง พร้อมครอบครัวนะครับ สาธุนะ โอเคนะครับ สาธุเด้อ หลวงปู่ดูแลทุกท่านทุกคนนะครับผม ให้ท่านได้สมความมุ่งมาดปรารถนาจงทุกประการเด้อ ทำอะไรก็ให้สำเร็จนะครับ ร้านเจ๊จาอาหารตามสั่ง ขอให้ขายดีๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับ ลูกค้าเต็มร้านเลยนะพี่เด้อ นะครับ เจ๊จานะครับผม สาธุ สาธุ ต่อมาครับ คุณสมพงษ์ บุญประจง สามพรานนครปฐมนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ บุญรักษาครับผม คุณวิเชษฐ์นะครับ บุญเตี้ย สาธุ อนุโมทนาสาธุครับผม ขอให้บารมีมงคลที่ได้ไปคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับ ไปเกื้อไปหนุนไปค้ำไปชูให้เจริญเจริญนะครับ ทั้งบริวารลูกหลานด้วยเด้อ คุณวิชัย จันทองครับ สาธุครับ พร้อมครอบครัวเด้อ ท่านต่อไปครับ คุณจะ รัญญพรคือดียิ่ง กับครอบครัวนะครับ สาธุ สาธุ อนุโมทามิครับผม คุณอัญชลิน การพันนิดและครอบครัวนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ ท่านต่อมาคุณสิริลักษณ์พุทธไทยสงฆ์ สิริลักษณ์พุทธไทยสงฆ์ คุ้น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 ชื่อ คุ้นคุ้นนามสกุลเนาะ สาธุ สาธุครับ ต่อมาครับคุณสายเพชร สายเพชรพรหมบัวพา อนุโมทนาสาธุครับผม คุณอัมพร อุณารัตน์ครับ ในสายบุญของพี่ทองสุดวิเศษนะครับผม ท่านพี่ทองนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอให้งวดนี้นะพี่เด้อ เอาให้รางวัลที่ 1 นะ สมใจนะครับ เดี๋ยวจะได้มานอนกางเต็นท์ที่อุดรครับ <laughs> นอนคุยกันเนาะพี่เนาะ สาธุเลยนะครับ คุณลำดวนสมใจเพ็งพร้อมครอบครัว แล้วก็อุทิศให้คุณแม่สุทธิสมใจเพ็ง ขอบุญนี้จงส่งถึงคุณแม่ด้วยนะครับ คุณแม่สุทธิสมใจเพ็งนะครับ ขอให้แม่ได้รับกุศลผลบุญที่ลูกหลานได้อุทิศให้เด้อคุณแม่เด้อครับ บารมีหลวงปู่ทิม รับรู้แล้วก็เกื้อส่งไปด้วย ไปบอกไปถึงนะครับ สาธุ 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 บุญจงสำเร็จสำเร็จ ต่อมาครับคุณอันทพัฒน์นะครับ ไม้หอม พร้อมครอบครัวเนาะ อุทิศให้กับคุณพ่อจำลองไม้หอม คุณแม่มณีไม้หอม สาธุ สาธุ ขอให้บุญนี้นะ ที่ลูกหลานทั้งหมดนี้นะ อุทิศให้กับคุณพ่อจำลองกับคุณแม่มณีไม้หอม จงได้รับผลกุศลผลบุญจากลูกหลานนะครับ ในคราวครั้งนี้นะครับ ขอให้ท่านได้รับรู้ด้วยเนาะ อนุโมทนาสาธุนะครับผม ต่อมาครับ ท่านอัธพล ชื่นบรรพตกุลนะครับ กับครอบครัว สาธุครับผม ต่อมาครับ อันนี้ไม่ประสงค์ออกนามก็อนุโมทนาสาธุนะครับผม ต่อมาครับ เป็น อันนี้ก็ไม่ประสงค์ออกนาม ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ บุญใดที่ท่านได้คิดได้ทำนะครับ ได้ตั้งใจไว้ขอให้สำเร็จสำเร็จจงทุกประการนะครับ อันนี้ในกล่องนี้นะครับ ในกล่องนี้ที่พี่ทอง แต่ว่าไม่เฉพาะซองนะครับ พี่เขายังอุตส่าห์ไปเอาไม้อย่างเงี้ยมาตั้งใจทำกับพี่สาวนะครับ กับลูกหลานครอบครัว อาจจะเป็นพวกคุณเอเนาะ คุณเอด้วย อนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวผมจะเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบต้นเงินเลย แต่เดี๋ยวจะนับ เดี๋ยวจะแจ้งสมาชิกอีกทีหนึ่งนะว่าเท่าไหร่ แจ้งพี่ทองอีกทีหนึ่งเท่าไหร่นะครับ สำหรับไม้พวกนี้เดี๋ยวมาเปิดอีกหนึ่งกล่องก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้บรรยากาศบุญบุญ งวดที่จะถึงนี้ขอให้ปังเด้อพี่ทองเด้อ ลอตเตอรี่เอ่ยอะไรเอ่ย เอาให้รางวัลใหญ่ๆ สมใจครับ โอเคนะครับ สมาชิกครับ วันนี้ เป็นคลิปที่ 2 คลิปนี้อิ่มบุญครับ อิ่มบุญ มีแค่นี้ครับ หาค่ารถค่าลาไว้พวกเรา เดินทางไปในภพภูมิต่อไปเนาะ ก็มีแค่นี้จะเอาอะไรกันมากมายครับ เอาละ เปิด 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 ดูสิ ดูพี่เขาส่งอันนี้มาให้นะครับ น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า ดูก่อนเด้อ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นอะไรหนอ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ เพราะว่าพี่เขาบอกเปิดเอาเลย ดูเอาเลย ว่าเป็นอะไรว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ดูไปพร้อมกันเนาะ ผมขอกรีดดูก่อนครับ ท่านส่งมาสองกล่องครับ ในซองด้วย แล้วก็เป็นต้นเงินด้วย น่าจะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาก่อน มันซูมสูงได้แค่นี้แหละกล้องผมครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมแกะก่อน สำหรับของคุณเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบก็ส่งไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าซองมันข้างในเท่าไหร่ เพราะมันเป็นซองเก่าที่สมาชิกท่านไม่ได้ตอบกลับมานะครับ จองไว้แล้วล่ะ จองซองไว้ น่าจะประมาณนั้นแหละครับ น่าจะ 20-30 ซองแหละเนาะ เดี๋ยวส่งไปให้แล้วก็จะแจ้งอีกทีนึง โอ้ เป็นชุดอันนี้ครับผม นี่ นี่ เอาให้ทุกท่านได้ดูครับผม เป็นชุด เดี๋ยวเอาถวายพระคุณเจ้า นี่เป็นชุดนี้ครับ เป็นชุดนี้ เป็นชุดนี้ นี่เลย น่าจะเป็นชุดนี้ อนุโมทนาสาธุกับพี่ทองนะ ชุดกาแฟ โอ้ย หลวงตาท่านคงจะดีใจเนาะ เดี๋ยวเก็บภาพให้ชมนะพี่เด้อ สาธุ สาธุ น่าจะเป็นชุดนี้แหละ นี่ครับ ชุดกาแฟ เอา นี่ไง เปิดได้อยู่ เปิดได้อยู่ครับ เปิดได้อยู่ เปิดได้อยู่ นี่นะ จะตะกุกตะกักหน่อย ไม่ว่ากัน โอเคนะครับผม แป๊บหนึ่ง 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 อยากจะให้หลายๆ คนได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับ เดี๋ยวนะครับผม หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เลย นี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวก็จะถวายพระคุณเจ้า ถวายหลวงพ่อครับที่วัดพอดีเลย นี่เลยนะครับ สองชุดนะครับ โอ้ อนุโมทนาเด้อพี่ทองเด้อ สาธุ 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 เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ครับ สุขภาพแข็งแรง รวมทั้งพี่สาวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมมีเสื้อดู ไม่รู้คุณเอจะใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะดูให้เสื้อของ YouTube สะออนอุดร TV นะ บารมีหลวงปู่ทิม เดี๋ยวจะดูให้ แล้วจะส่งไปอีก ขอบคุณนะครับ นะ นี่ อนุโมทนาสาธุครับผม เอาละครับ ในคลิปนี้เอาคลิปมาให้ชมประมาณนี้ เดี๋ยวต่อกันใหม่ พูดกันใหม่ ต่อกันใหม่ครับ อะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวยอดตัวนี้เดี๋ยวจะเช็คอีกทีนึง ผ้านี้ก็จะถวายพระคุณเจ้าเนาะ พี่ทอง เอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของกองผ้าป่า เดี๋ยวจะถวายต่างหาก เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขียนชื่อพี่ทองไว้ให้นะ พี่ทองนะ ผมจะเขียนชื่อถวายโดยนะ ของพี่ทอง เดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับพี่ ครับ เดี๋ยวมีภาพมีอะไรส่งไปทางไลน์ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อนุโมทนาสาธุในทุกสายบุญทุกท่านเลยจากทางนครปฐมครับ ขอบคุณครับ สาธุ สาธุครับ รวมทั้งคุณกุศลนะ กุศลขึ้นสนั่นจากระยองครับผม บุญรักษาทุกท่านทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้กัน ส่วนท่านใดที่ยังทันครับ โน่นเลย ตุลา ตุลาครับ สาธุ สาธุ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ